ในสมัยพุทธกาลมีการใส่หมวก หรือผ้าคลุมหัวกันหนาวหรือไม่ครับ
ขอการนะครับ มีการใส่หมวกครับ ก็เลยมีบัญญัติสิกขาบทห้ามไงครับครับตีตีตะกังนะห้ามใช้หมวก แต่คราวนี้หมวกในคัมภีร์ที่กล่าวไว้เนี่ยท่านอธิบายว่ามักกุตังสิ หมวกรูปทรงมงกุฎ ก็เลยน่าคิดเหมือนกันนะครับว่าได้หมวกไหมพรมทุกวันเนี่ย มันจะจัดเข้าใน ตรงนี้ไหมนะครับคัมภีร์แล้วก็อธิบายน้อยเหลือเกิน นะก็เลยต้องคิดเอาเองนะครับว่าหมวกอย่างที่หมวกไหมพรมทุกวันเนี่ย มันจะใช้ได้ไหมนะครับมันจะมาจัดเข้าในคำว่าตีตะกังตรงนั้นไหมอย่างไปอยู่บางประเทศที่มันหนาวจัดๆอ่ะ เขาบอกว่าถ้าไม่ใช้นี่มันอยู่ไม่ได้เนาะ
เมืองหนาวเมืองหนาวใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับ ที่หมวกไหมพรมหมวกอะไรที่เขาต้องคลุมหัวไว้นะครับ
ถ้าไม่ใช้คงอยู่ไม่ได้
มันสามารถใส่ใจจุดนี้ได้นะครับก็คือว่าถ้าเกิดมันหนักขนาดที่ว่าถ้าไม่ใช้แล้วมันจะตายอ่ะ มันอันตรายต่อชีวิตขนาดนั้นน่ะนี่เห็นว่าควรใช้ได้นะครับถ้าเกิดกรณีขนาดนั้นเลยนะ แต่ถ้าเกิดมันปกติอย่างเงี้ยอยู่ในไทยอากาศก็ไม่ได้หนาวเท่าไหร่อ่ะก็อย่าไปใช้เลยนะครับอย่าไปใส่เสื้อใส่หมวกอะไรนะครับมันเป็นชุดของคฤหัสถ์เขานะครับ
มีคำถามต่อมาอีกนะครับถ้ากรณีที่ท่านเป็นอาพาธ ป่วยอยู่นะครับ จะมีกรณียกเว้นได้หรือเปล่าครับ
ขอขาดครับคือจริงๆประเด็นนี้มันไม่มีพูดถึงอนาบัติโดยตรง เพียงแต่ว่าต้องเทียบเคียงเอา เทียบเคียงเอาเพราะมีสิกขาบทคล้ายๆกันอยู่นะครับเรื่องรองเท้าได้พูดถึงกรณีเท้าเจ็บใช่ไหมครับใส่รองเท้าในหมู่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแนวเดียวกันน่ะ ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดไม่หนักขนาดนั้นก็เลยไม่ควรนะครับถ้าเกิดไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะนะสามารถห่มจีวรก็กันหนาวได้สามารถเอาผ้าคลุมหัวก็กันหนาวได้อย่างเงี้ยก็ไม่ควรจะไปใช้นะครับ นอกจากไปอยู่เมืองหนาวอยู่เมืองหิมะ อะไรเงี้ยก็อาจจะใส่ใจอาพาธเอาใส่ใจอันตรายต่อชีวิตเอานะครับ